ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับ Channel จารย์เดีย พบกับผมครูเดียนะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืน ต่างๆนะครับวันนี้ก็มีประเด็นคำถามนะครับจากสมาชิกในกลุ่มหนึ่งนะครับเกี่ยวกับปืน อาวุธปืนนะครับได้เข้ามาสอบถามว่า ปืนสวัสดิการ ตำรวจสามารถโอนให้ประชาชนทั่วไปได้ไหมครับ อันนี้ผมขอพูดก่อนเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นปืน ตำรวจ โครงการของเจ้าหน้าที่ตำรวจโครงการของ กรมการปกครอง นะครับ โครงการของข้าราชการส่วนใดก็แล้วแต่นะครับ โครงการของข้าราชการส่วนใดก็แล้วแต่สามารถโอนให้กับประชาชนได้ นะครับแต่มีเงื่อนไขอยู่นะครับก็คือถ้าท่านซื้อในส่วนของอย่างกรมการปกครองเนี่ย ซื้อมาแล้วปุ๊บสามารถโอนให้ ประชาชนได้ เลยไหมนะครับแนะนำว่าให้เว้นช่วงไปก่อนนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่ข้าราชการคนนั้นที่ซื้อปืนมาในราคาของประชาชนนะแล้วโอนปุ๊บทันทีเลยเนี่ยมีโอกาสที่ใน ข้าราชการท่านนั้นจะไม่สามารถขอปืนกระบอกต่อไปได้เพราะนายทะเบียนจะมองว่าท่าน ไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะครอบครองอาวุธปืนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ที่ ตามจุดประสงค์จริงๆนะครับ ท่านเขาอาจจะมองว่าเป็นพ่อค้าอาวุธปืนหรือเปล่าอะไรเงี้ยซื้อมาขายไปอย่างเงี้ยนะครับ แต่นะครับก็สามารถโอนได้ในทันทีเลยตั้งแต่ซื้อมาครับแนะนำว่าให้เว้นระยะห่างไปก่อนกรณีที่อยากขายจริงๆจำเป็นที่ต้องขาย จำเป็นที่ต้องโอนจริงๆ นะครับถึง โอนให้นะครับแนะนำว่าให้เว้นช่วงไปก่อนสักปีหนึ่ง2ปีประมาณเนี้ยนะครับ ส่วนของข้าราชการตำรวจนะครับเขาจะมีอยู่2เงื่อนไข ครับเขาจะมีอยู่2เงื่อนไขเท่าที่ผมเห็นมานะครับ โครงการ ยกตัวอย่างปืนคอมมานโดนะครับเขาจะเขียนระบุไว้ในใบป.4 เลยนะครับว่าห้ามโอนภายใน5ปี นับแต่วันที่ ออกใบอนุญาตครับนับแต่วันที่ออกใบอนุญาตก็คือใบป.4 ลงวันที่เท่าไหร่ ก็ให้นับตั้งแต่วันนั้นไป5ปี ครับถึงจะสามารถโอนได้อย่างปืนกระบอกนี้นะครับ ลงวันที่15สิงหา2566นะครับก็จะครบ5ปี ในวันที่15สิงหา2571นะครับ2571 ส่วนอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเห็นปืน SIG P320 SP ของพ่อผมนะครับ อันเนี้ย คือห้ามโอนทุกกรณีนะครับ เว้นแต่ว่าจะเป็นข้าราชการตำรวจ ข้าราชการตำรวจโอนให้ข้าราชการครู อย่างผมเป็นข้าราชการครูก็ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นข้าราชการตำรวจเหมือนกันเท่านั้นถึงจะสามารถโอนให้กันได้ แต่กรณีที่ จะโอนได้นะครับ จะต้อง เป็นกรณีที่โอน แบบตกทอดทางมรดกเท่านั้นนะครับ เขาจะเขียนไว้บอกว่า ห้ามโอน เว้นแต่จะได้รับตกทอดทางมรดกเท่านั้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าเจ้าของตัวปืนนะครับไม่อยู่แล้วนะครับ ไม่อยู่แล้วนะครับ ปืนนี้จะตกเป็นของผู้จัดการมรดก อยู่ที่ว่าเจ้าของตัวปืนนะจะมอบให้ใครเป็นผู้จัดการมรดก ครับแล้วผู้จัดการมรดกนี้สามารถเลือกได้ที่จะ เก็บไว้ ก็นำไปขึ้นใบป.4 แล้วก็ครอบครองให้เป็นของตัวเอง หรือจะส่งต่อให้ทายาทคนถัดไป นะครับ ทายาทคนถัดไปนี่แหละจะต้องนำ อาวุธปืนกระบอกนี้นะครับไปขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายให้เป็นชื่อของคนคนนั้น เมื่อโอนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ถ้าจะโอนให้ประชาชน ครับที่ไม่ใช่ทายาทนะสมมติว่าอยากจะขายต่ออยากจะส่งต่อ ก็ให้ดำเนินการโอน เป็นชื่อคนนั้นได้เลยนะครับ อันนี้คือกรณีที่ ของปืน SIG P320 SP นะครับ อันนี้คือ ต้องเป็นกรณีที่เจ้าของปืนเสียชีวิตเท่านั้น แต่พักหลังๆมาเขาก็ผ่อนปลนลงนะครับ ก็มาผ่อนปลนลงให้เหลือเพียง 5 ปี ครับถึงจะสามารถโอนได้นะครับผม อันนี้ขอตอบคำถามส่วนนี้เลยนะครับว่าสามารถโอนได้ครับสามารถโอนได้ ก็คือปืนสวัสดิการทุกประเภทสามารถโอนให้ประชาชนคนธรรมดาได้ ประชาชนก็สามารถโอนให้ข้าราชการได้สลับกันได้นะครับ โอนไปโอนมาได้ แต่ก็ต้องมีช่วงระยะเวลานะครับ เพราะว่า นายทะเบียนเขาก็จะดูอีกทีว่าเรานั้นซื้อปืนมาเพื่อจุดประสงค์อะไร เพื่อซื้อมาขายหรือซื้อมาทำอะไรนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ channel อาจารย์เดียก็มีเรื่องที่จะมาพูด เล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นเกร็ดความรู้ หวังว่าความรู้ที่ผมถ่ายทอด จะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับ channel ของผมด้วยนะครับ อดทนต่อความเจ็บใจยกมือไหว้ให้ไวกว่าชักปืนสำหรับวันนี้ channel อาจารย์เดียก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ